สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปโรงแรมที่เรารู้สึกว่า private แล้วก็โรแมนติกสำหรับคู่ของเรานะคะ ไปค่ะ วันนี้เราจะพาไปสันธิยารีสอร์ทเกาะยาวใหญ่กันนะคะ ด้วยความที่โรงแรมเป็นแบบ sea view หมื่นล้าน ทางขึ้นก็จะชันหน่อยนะคะ เขาก็เลยมีshuttle bus มารับเราที่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ พี่ driver ที่ขับขึ้นลงทุกวันเขามีความชำนาญมาก ไม่ต้องกลัวนะคะ ในคลิปอาจจะดูไม่ชันเท่าไหร่ แต่เรื่องจริงนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ โรงแรมนะคะมีความไทยไทยสลักไม้วิจิตรสวยงามมาก ใครที่ไม่ชอบแนวนี้อาจจะคิดว่ามันดูหลอนน่ากลัว แต่สำหรับเรากับแฟนชอบความละเอียดละออประณีตนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจอะ ห้องเช็คอินมีขนมหวานคำเล็กๆ น้ำสมุนไพรไว้รองรับลูกค้า หลังจากที่เราเช็คอินทำเรื่องเอกสารแล้วเราจะรอห้องในห้องรับรอง หรือว่าจะมาดื่มด่ำวิวทะเลแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออยากจะนวดตัวก็จัดได้เลยค่ะที่นี่เลย ออกกำลังขากันเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องพักนะคะ
ตอนนี้คือแบบว่า เหงื่อตกค่ะเหงื่อตก
มาถึงห้องพักแล้วค่ะทุกคน ตัวห้องนะคะทำจากไม้แกะสลักทั้งหมดเลย Amazing มากๆนะคะ ห้องพักสะอาดสุดๆ ประทับใจเวอร์ๆ ห้องน้ำเก๋กูดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมห้องนอนกันบ้างนะคะ จะบอกว่ามุ้งเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้กางออกค่ะ ไม่มียุงเลย ที่นอนนอนแบบสบายสุดๆ สมราคา ที่จริงต้องบอกว่าการมาพักที่นี่คุ้มค่าเกินราคามาก ทุกคนดูนี่สิ วิวหมื่นล้านเลยนะ ระเบียงเอย จากุชชี่เอย sea view เอย โอ้ยดีต่อใจสุดๆ ค่ะทุกคน และวินาทีต่อมาคือเราโดนขอแต่งงานในสภาพแบบสมบุกสมบันมากค่ะ <laughs> ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ มาช็อตดินเนอร์กันบ้าง ทีมการแสดงอ่อนช้อยมากค่ะ ช่วยให้การดินเนอร์ของฝรั่งมังค่าดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นอกจากอาหารจะน่าทานแล้วยังรสชาติดีด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาค่ะ เจอลายบุฟเฟ่นานาชาติ บรรเลงดนตรีไทยยามเช้า ดูสิคะ เจอเข้าไปแบบนี้คือแบบอิ่มความสุขเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ ทานมื้อเช้าเสร็จนะคะ เจอบริการนวดคอบ่าไหล่ฟรีอีก 15 นาทีนะคะ แต่ใครต้องการต่อเวลาอยากจะจองนวดก็สามารถค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ในการมาครั้งนี้ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ สายฝอจะต้องขยันดำผุดดำว่ายในทะเลอันสวยงามนี้นะคะ แล้วก็ สร้างบรรยากาศดีๆ การเดินเล่นที่ชายหาด มีโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยกันนั่นเอง อันนี้นะคะช่วงพระอาทิตย์ตกค่ะ ใครชอบชมบรรยากาศดีๆนะคะ วิวพระอาทิตย์ตกต้องมาที่สะพานนี้เลย ซึ่งอยู่ในบริเวณโรงแรมนี้ค่ะ
อาจจะจ้างดู sunset
แต่สำหรับเรานะคะ มาถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วเราก็ไปชมพระอาทิตย์ตกที่ วิวสระว่ายน้ำด้านบนค่ะ ซึ่งก็เป็นมุมที่ดีเหมือนกันในการชมพระอาทิตย์ตกของโรงแรมนะคะ ที่นี่เลย สระว่ายน้ำนะคะ มี2ที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง
วิดีโอมาเลย
อันนี้คือสระว่ายน้ำด้านบนค่ะทุกคน และนี่คือการแต่งตัวมาดินเนอร์คืนที่2กันนะคะ
My love
วันนี้เราจองโต๊ะ
กูโบกูฟัง
ไม่เรียกว่าจองโต๊ะสิ เพราะว่าโต๊ะของเรามันเป็นแบบเบาะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ นี่บรรยากาศก็ตามนี้นะคะ มันเป็นดินเนอร์พร้อมชมโชว์ ชมบรรยากาศริมทะเลนะคะ โต๊ะที่เราจองเนี่ยไม่มีการชาร์จเงินเพิ่มนะคะ เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆเลยค่ะ ช่วงกลางวันเราแอบมาจองคิวไว้แหละ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ พวกเราก็มีความสุขมากๆเลยตลอดระยะเวลาที่เราพักอยู่ที่สันธิยานะคะ เรามีโมเมนต์ดีๆด้วยกันเยอะเลย ประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันเช็คเอาท์ของเราแล้ว ถ้าใครชอบโรงแรมสไตล์เดียวกันกับเราก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่นี่สันธิยารีสอร์ทยาวใหญ่ค่ะ